น้ำพริกเผาตราแม่ศรี ตัวนี้เหมาะสำหรับทาขนมปังมากๆเลย รสชาติของ น้ำพริกเผาเขากำลังดี ไม่เผ็ด มีรสหวานหน่อยๆ ซึ่ง เนื้อเขาก็เข้มข้นด้วยนะ เหมาะสำหรับทาขนมปังจริงๆ กินมาตั้งแต่ สมัยเรียนจนตอนนี้ก็ยังคงกินอยู่ จะกินกับขนมปังปิ้งก็ได้ หรือขนมปังไม่ปิ้งก็ยังอร่อย หรือจะไว้กินกับข้าวเกรียบ แบบนี้ก็ได้ ช่วยให้ ข้าวเกรียบอร่อยขึ้น ถ้าเจอทีไรก็มักจะซื้อทุกที แต่ถ้า ไม่เจอก็ มีสั่งออนไลน์มากินบ้าง ยังไงก็แนะนำให้ลองกินดูนะสำหรับคนที่ชอบพริกเผาที่กินกับขนมปังได้ บอกเลยว่าอร่อยมาก